สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ประวัติศาสตร์ โดยอาจารย์ชุโก๊ร ดาณีสมัน
อัลฮัมดุลิลลาห์วะศอลาตุวะสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาเรียนรู้กันในเรื่องราวของประวัติศาสตร์อิสลาม เริ่มจากประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราได้เรียนรู้กันไปในตั้งแต่ในการใช้ชีวิตในยามเด็กของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการใช้ชีวิตก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้ทำการประกาศศาสนาก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งท่านนบีตอนอายุสี่สิบซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการดำเนินชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนได้รับฉายาว่าเป็นเป็นอัสซอดิกอัลอามีนเป็นคนที่เชื่อถือได้และเป็นคนที่ไว้ใจได้ และพอในเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ยท่านนบีก็ได้ได้ทำการดะวะห์ ดะวะห์ที่นครมักกะฮ์เป็นระยะเวลาสิบสามปี จากที่ท่านนบีอายุได้อายุสี่สิบท่านนบีดะวะห์ตั้งแต่ตอนอายุสี่สิบจนกระทั่งอายุห้าสิบสาม นะในช่วงนั้นเนี่ยช่วงระหว่างระหว่างนั้นเนี่ยเป็นเป็นช่วงระยะเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีได้ดะวะห์ที่นครมักกะฮ์ก็คือ ให้ท่านนบีได้ ปลูกฝังบรรดาซอฮาบะห์ที่เรียกว่าชาวมุฮาญิรีนเนี่ย ให้ได้ได้รู้ในเรื่องราวของของหลักอะกีดะห์หลักการยึดมั่นหลักการศรัทธาอย่างเหนียวแน่นจนกระทั่งว่า เขาได้รับการปลูกฝังอย่างเหนียวแน่นท่านนบีก็รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อพยพไปที่นครมักกะฮ์และเราจะสังเกตว่าในในการในการดะวะห์ท่านนบีในนครมักกะฮ์เนี่ย จะไม่มีไม่มีการปฏิบัติหรือว่าแทบจะไม่มีการปฏิบัติเลยนอกจากเป็นการพยายามดะวะห์ให้ไปสู่การละทิ้งการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราย้อนกลับไปในในเรื่องราวของการ นับถือศาสนาของของชาวกุเรช ที่นครมักกะหรือว่าชาวอาหรับโดยรวมที่นครมักกะเนี่ยเราจะพบว่าในก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมีการบิดเบือนเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในศาสนาของอิบรอฮีมียะห์ ของนบีอิบรอฮีมและนบีอิสมาอิลที่เรียกว่าศาสนาอัลฮานีฟียะห์ศาสนาฮานีฟียะห์คือการที่พวกผู้คนมีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวไม่มีการตั้งภาคี และในในสามร้อยปีก่อนคริสตศักราช ได้มี คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอัมบินลุฮัยอันคุซาอี ได้เป็นเป็นคนแรก เป็นคนแรกที่นำรูปปั้นเข้ามาในคาบสมุทรอาหรับเลยทำให้นครมักกะเนี่ยในในตอนแรกที่มาเขาได้นำเข้ามาเนี่ยเขานำเข้ามาจากดินแดนชามเลยทำให้นครมักกะเนี่ยมีแต่อะไรฮะมีรูปปั้น และรอบๆกะบะห์ก็มีรูปปั้นมาวางและมีฮุบัลเป็นรูปปั้นที่ใหญ่ที่สุด นะฮะและทุกเผ่าก็จะมีรูปปั้นประจำเผ่าบางเผ่ามีรูปปั้นสองรูปปั้นแล้วก็เอารูปปั้นมาวางรอบกะบะห์จึงเป็นเหตุให้ชาวนครมักกะเนี่ยหรือว่ามักกะแล้วก็เมืองรอบๆเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ มีการกราบไหว้รูปปั้นกันณที่นั้นพร้อมกับการกราบไหว้รูปปั้นเนี่ยเขาก็มีการทำฮัจญ์มีการทำอุมเราะห์มีการเชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่แต่ว่ามีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการบิดเบือนอัลลอฮฺตะอาลาจึงส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาทำการดะวะห์แล้วจึงต้องการทำการปลูกฝังให้พวกเขาได้ออกห่างจากการตั้งภาคีออกห่างจากการเชื่อในสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกห่างจากการขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาออกห่างจากการบนบานเพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺออกห่างจากการเชือดสัตว์เพื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เวลาในการดะวะห์เป็นระยะเวลาสิบสามปีที่ นครมักกะฮ์ ระยะเวลาสิบสามปี พอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์เวลาสิบสามปีก่อนอพยพประมาณสองปีหรือสามปีเนี่ยได้มีการลงบทบัญญัติเรื่องการปฏิบัติเริ่มขึ้น อัลเลาะห์ตะอาลาวางลงบทบัญญัติในเรื่องของการละหมาดซึ่งการละหมาดเนี่ยเป็นอิบาดะห์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขึ้นไปรับบนฟากฟ้า การละหมาดจึงมีเริ่มก่อนอพยพไปเพียงแค่สองหรือสามปีในเหตุการณ์อิสราแล้วก็มิอรอจแล้วท่านนบีก็ได้มีคำสั่งจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะได้รับคำสั่งจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อพยพไปสู่นครมะดีนะห์แล้วก็เริ่มการตั้ง เมืองหลักของอิสลามหรือว่าตั้งเมืองหลวงของอิสลามที่นครมะดีนะห์ท่านนบีได้มีการวางแผนในการทำการ วางรากฐานของอิสลามในการตั้งอาณาจักรอิสลามด้วยกับการอะไรฮะทำสนธิสัญญากับกับพวกยิวเพื่อศัตรูเราจะได้ไม่ต้องมีหลายด้านแล้วก็มีการทำการ สร้างความเป็นพี่น้องกันระหว่างชาวมุฮาญิรีนและชาวอันซอรเนื่องจากชาวอันซอรเป็นผู้ที่คอยคอยช่วยเหลือและชาวมุฮาญิรีนคือผู้ที่อพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์แล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยพวกมุฮาญิรีนเนี่ยเขาคือกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีอะไร ก็เลยต้องการการช่วยเหลือจากชาวอันซอรแล้วได้มีเหตุการณ์ต่างๆได้เกิดขึ้นอย่างมากมายหลังจากนั้นเนี่ยในสงครามบาดัรได้เกิดได้เกิดสงครามบาดัรในการต่อสู้กัน ระหว่างท่านนบีระหว่างในเหตุการณ์ไม่ได้มีการไม่ได้มีการต่อสู้นะเป็นการยกกองกำลังในตอนแรกยังไม่ได้มีการต่อสู้กองกำลังไปไปสกัดกองคาราวานแล้วพอกองคาราวานหนีไปอบูซุฟยานก็เลยยกกองทัพมาเกิดการต่อสู้กันในสงครามบาดัรอัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาลาอิกะฮ์มาช่วยทำให้มุสลิมได้รับชัยชนะในสงครามนั้น หลังสงครามบาดัรอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เกิดการอะไรฮะขับไล่พวกยิวเผ่าหนึ่ง ที่เป็นเผ่าที่มาทำการ บิดเบือนมาทำการ เบี้ยวสัญญา คือยิวหลักๆในนครมะดีนะห์มีอยู่สามเผ่าคือหนึ่งบะนีกอยนุกอสองบะนีนดีรสามบะนีกุรอยฎอบะนีกอยนุกอหลังสงครามบาดัรเขาได้โดนขับไล่จาก จาก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ออกจากนครมะดีนะห์ไปเพราะเนื่องจากเขาเบี้ยวสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างเขากับมุสลิมแล้วได้เกิดสงครามอุฮุดใน เหตุการณ์ที่พวกมุชริกีนได้ต้องการจะเอาคืนจากสงครามบาดัรแล้วเขาก็ได้ทำไปเกิดสงครามเกิดการรบกันระหว่างมุสลิมกับพวกมุชริกีนที่สงครามอุฮุดและบรรดามุสลิมได้เพียงพล้ำ นะเพียงพล้ำจากการจากการทำสงครามในครั้งนั้นหลังสงครามอุฮุดพี่น้องฮะได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆสงครามอุฮุดเกิดขึ้นในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ห้านะท่านนบีอยู่มาได้ห้าปีทำสงครามอุฮุดและมุสลิมได้รับการเพียงพล้ำได้รับการพ่ายแพ้จากศัตรูเนื่องมาจากการที่ พลธนูได้ไม่ได้เชื่อฟังคำสั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ลงมาจากภูเขาเลยทำให้ คอลิดบินวะลีดแล้วก็กองทัพของเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาทหารม้าตีตลบรอบอ้อมภูเขามาจัดการกับมุสลิมทั้งสองด้านทั้งด้านหน้าและทางด้านหลังได้นี่คือบทเรียนพี่น้องคือบทเรียนที่เราได้จากสงครามอุฮุดที่เราได้เรียนรู้ผ่านกันไป พอหลังจากสงครามอุฮุดพี่น้องดังที่เราได้บอกไปนะว่าพวกยิวในนครมะดีนะห์เนี่ยมีอยู่สามเผ่าที่ใหญ่ๆเป็นหลักๆเลย บะนีกอยนุกอถูกขับไล่ไปแล้ว ในหลังจากสงครามบาดัร และวันนี้พวกบะนีนดีรหลังสงครามอุฮุดพี่น้องฮะได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพวกบะนีนดีรที่หลังจาก สงครามบาดัรได้หกเดือน แล้วก็ ก่อนสงครามอุฮุดเนี่ย นะ ได้เกิด อะไรฮะได้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในการที่พวกพวกยิวเนี่ยได้ โดนขับไล่ ไปหลังสงครามบาดัร และ หลังจากสงครามอุฮุด พวกยิวบะนีนดีร นะ บะนีนดีรได้โดนขับไล่นะได้มีการบิดเบี้ยวมีการเบี้ยวสัญญา ก็คือ สาเหตุที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำการขับไล่พวกเขาก็คือเขาได้มีการวางแผน นะวางแผนในการที่จะจัดการท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีเนี่ยได้มีการมีการ ไปหาพวกยิวบะนีนดีรแล้วก็บอกให้พวกเขาเนี่ยให้ช่วยเหลือช่วยในการที่จะจัดการกับจัดการ เรื่องของค่าค่าไถ่คือพวกในในตอนนั้นเนี่ยในช่วงนั้นในการทำทำสัญญากันเนี่ยว่า ถ้าเขามีการมีการฆ่ากันต้องมีการจ่ายดียะ ต้องมีการจ่ายดียะคือจ่ายค่าค่าทดแทน ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไปขอให้พวกบะนีนดีรเนี่ยช่วยในการจ่ายค่าทดแทนให้กับสองคนที่ได้โดนโดนฆ่าตาย ซึ่งพอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ไปขอให้เขาได้ช่วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าคนที่โดนที่โดนฆ่าตายเนี่ยมาจากพวกบะนี บะนีอาเมรซึ่งเป็นชาวอาหรับ และบะนีอาเมรกับพวกยิวเนี่ยยิวบะนีนดีรเนี่ยได้มีสัญญากัน มีสัญญากันว่าจะไม่ละเมิดกันแต่พอเวลาที่อาหรับเผ่าบะนีอาเมรได้โดนสังหารไปสองคนเนี่ยท่านนบีก็เลยไปบอกพวกบะนีนดีรว่าคุณต้องจ่ายค่า ดียะให้กับเขานะเพราะว่ามีมีสัญญากันแล้วไปละเมิดนะพอเวลาท่านนบีได้เข้าไปหาเขาไปหาพวกยิวพวกบะนีนดีรแล้วก็ ไปขอให้จัดการกับ การจ่ายดียะการจ่ายค่าเสียหายให้กับผู้ตายคือให้กับญาติผู้ตายเนี่ยพวกยิวได้บอกว่านามยาอับัลกอซิม บะนีนดีรได้บอกว่าได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้ โอ้อบูกอซิมท่านนบีเหมือนเป็นเป็นผู้ไกล่เกลี่ย พอเวลาไปไกล่เกลี่ยพวกบะนีนดีรบะนีนดีรก็ตอบตกลงว่าเดี๋ยวเราจะจัดการให้เดี๋ยวเราจะช่วยในสิ่งที่เจ้าต้องการที่จะให้เราเราเราได้ทำแต่พอเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้แยกกับพวกยิวนี้ไปแล้วเนี่ย พวกยิวไปคุยกันเอง บะนีนดีรเนี่ยนะพอเวลาเขาไปไปเจอพวกกันเองเนี่ยเขาก็บอกว่า อินนะกุมลันตัจดุรรจุลอะลามิสลิฮาลีฮาซิฮิ พวกเจ้าไม่ไม่ไม่จะไม่พบคนที่ อยู่ในสภาพแบบนี้ ในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังกำลังนั่งอยู่ข้างกำแพงบ้านของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกยิวไปคุยกันบอกว่าพวกเจ้าจะ หายากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะนั่งอยู่ในสภาพแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคุยกันบอกว่าใครจะเป็นคนที่กล้าหาญในการที่จะแอบไปแอบไปที่บ้านท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยโยนลงมาใส่ เอาก้อนหินโยนลงมาใส่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ คือให้สังหารท่านนบีให้เราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมาลำบากกับคนคนนี้ละไม่ต้องมาต่อสู้กับคนคนนี้ละ คนที่รับอาสาในการไปจัดการทำเรื่องนี้ก็คืออัมรอิบินจิฮาชอิบินกาบ เขาบอกว่าอานาลิซาลิก อัมได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการเอง เขาก็เลยนะขึ้นไปนะปีนขึ้นไปเพื่อที่จะโยนก้อนหินลงมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุลงมาใส่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก่อนที่คนคนนี้จะทำสำเร็จเนี่ย ได้มีวะฮีลงมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้ลงวะฮีมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่ชนกลุ่มนี้เนี่ย ได้วางแผนเอาไว้ ในการที่จะสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีก็เลย ลุกขึ้นจากที่ที่ท่านนบีได้นั่งอยู่แล้วท่านนบีก็เข้าไปที่ มะดีนะห์ แล้วพอเวลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ลุกขึ้นนะลุกขึ้นไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเขาก็ไปเห็นว่ามีชายคนหนึ่งได้เข้ามาที่มะดีนะห์นะบรรดาซอฮาบะห์เลยถามว่าไอ้คนคนนี้ไปไหนคนนี้ไปไหนนะ แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งซอฮาบะห์ให้ให้ไปไปตามดูดูดูคนคนนี้สิ่งที่เขาต้องการ นะ ท่านนบีพอเวลาที่ได้ พบว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์จริงที่มีคนบุกเข้ามาพยายามที่จะมาสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆเนี่ยว่าพวกยิวเบี้ยวสัญญาแล้วท่านนบีก็เลยใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์ได้เตรียมการทำสงครามกับพวกยิวบะนินนดีร ดังที่เราได้รู้กันนะพี่น้องว่าบะนินนดีรเนี่ยคือหนึ่งในยิวที่ อพยพมาจากทางตอนเหนือ ทางตอนเหนือเนี่ยมีดินแดนมีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็คืออะไรฮะคืออิมบราโตร์ของของโรม คืออาณาจักรโรมซึ่งเป็นอาณาจักรที่ปกครองด้วยพวกคริสเตียน และพวกคริสเตียนเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ชอบยิว เพราะพวกยิวเนี่ยชอบรังแกชอบรังควานพวกคริสเตียนแต่พวกเขาไม่มีพวกพวกยิวไม่ได้มีพวกมากมายแล้วก็ไม่ได้มี อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เหมือนที่คริสเตียนเขามีเหมือนที่พวกมายูสพวกบูชาไฟเขามี เพราะฉะนั้นพวกยิวบะนินนดีรเนี่ยยิวบะนีกอยนุกอบะนินนดีรบะนีกุไรฎอยิวสามเผ่านี้เนี่ยเป็นเผ่าใหญ่ๆที่ถูกขับไล่ที่ถูกพวกอะไรฮะที่ถูกพวกคริสเตียน ที่โรมเนี่ยได้ข่มเหงแล้วก็ไล่ขับไล่มา ไล่มาจนกระทั่งว่าเขาเนี่ยมาหาที่พักพิงอยู่ในคาบสมุทรอาหรับอยู่เคียงข้างของชาวอาหรับ แล้วก็ได้มีการตั้ง นะฮะตั้งหมู่บ้านกันอยู่เพราะนั้นบะนีนาดีรคือหนึ่งในยิวหนึ่งในยิวที่โดนพวกคริสเตียนขับไล่มา แล้วเขาได้มาอยู่ที่นี่พอเวลาเขาได้ทำการเบี้ยวสัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเลยสั่งให้ซอฮาบะห์ทำการจัดการ เตรียมตัวทำสงครามกับพวกยิวแล้วก็สั่งเดินทัพทันทีเดินทัพไปหาพวกยิวบะนีนาดีรเนี่ย อันนี้คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มีการเตรียมการ นะเตรียมการในการที่จะจัดการกับ พวกที่ได้เบี้ยวสัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็วางแผนในการจะสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหตุการณ์นี้นะพี่น้องครับได้ให้เราได้เห็นถึง แผนการของพวกยิวหรือว่านิสัยของพวกยิวที่จะมีการ เบี้ยวสัญญา ที่จะมีการอะไรฮะมีความมีความพยายามในการที่จะจะจะวางแผนในการจัดการท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจัดการกับบรรดาผู้ที่ มีศรัทธาแต่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลงวะฮีมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และในการ ในการที่พวก มุชริกีน หรือว่าในการที่พวกพวกยิวเนี่ย ได้ มีการเบี้ยวสัญญากับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยซึ่งมาจากอะไรฮะมาจากการที่พวกยิวเนี่ยได้มีการติดต่อสื่อสารกับพวกกุฟฟาร์กุเรช พวกกุเรชอยู่ที่ไหนอะพี่น้องพวกกุเรชอยู่ที่นครนครมักกะฮ์ ซึ่งพวกยิวเนี่ยเขาได้มีการติดต่อมีการสื่อสารกันกับกับชาวกุเรช ว่า เรามาดูในรายงานนี้นะว่ากุฟฟาร์กุเรชเนี่ยได้ได้มีการมีการส่งส่งหนังสือมาส่งจดหมายมามาที่อับดุลลอฮ์บินอุบัยอับดุลลอฮ์บินอุบัยเนี่ยเป็นหัวหน้าของ มุนาฟิก วะมันกานะยะบุรุมาฮูอัลเอาซานมินันเอาส์วัลคอซรัต แล้วก็ส่งมาหาบรรดาคนที่อะไรฮะยังยังมีการกราบไหว้รูปปั้นกันอยู่ที่เป็นพวกเอาส์และก็คอซรัตวะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมะอิดินบินมะดีนะห์กอบละวะกอะติบัดร ตอนนี้ท่านนบีอยู่ที่นครมะดีนะห์ก่อนสงครามบาดัร พวกกุเรชได้ส่งจดหมายมาหามาหามุนาฟิกคนนี้ว่าอินนะกุมอาวัยตุมซอฮิบานา บอกอับดุลลอฮ์บินอุบัยว่าพวกเจ้าเนี่ยได้ให้ที่พักพิงกับ อะไรฮะกับคนของเราก็คือกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเรียกว่าคนของเราเพราะอะไรฮะเพราะท่านนบีมาจากชาวกุเรชแล้วอพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์และพวกชาวเมืองนครมะดีนะห์เนี่ยเป็นคนที่ให้ที่พักพิงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอินนานุกซิมุบิลลาห์ พี่น้องดูการขู่นะพวกกุเรชได้ขู่อุบัยบินกะบอินนานุกซิมุบิลลาห์ละตุกอติลันนะฮูเอาละตุคริจันนะฮูเอาละนะซีรันนะอิลัยกุม บอกกับอุบัยบินกาบแล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มของอุบัยบินกาบที่นครมะดีนะห์เนี่ยว่า ให้เจ้าขับไล่มุฮัมมัดออกไปซะให้เจ้าทำสงครามกับมุฮัมมัดซะถ้าเจ้าไม่ทำ พวกเราชาวกุเรชจะเดินทัพไปหาพวกเจ้าไปจัดการพวกเจ้าพวกเราทั้งหมดเลยแล้วเราก็จะไปทำสงครามกับเจ้า ทำเวลาทำสงครามแล้วเนี่ยเป็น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 คำขู่นะพี่น้องชาวกุเรชบอกว่าทำสงครามกับพวกเจ้าแล้วเราก็จะจับบรรดาสตรีของพวกเจ้าเนี่ยจับเป็นเชลย พอเวลาที่ อับดุลลอฮ์บินอุบัย ได้ ทราบข่าวนี้เขาก็รวมตัวกัน คือเพราะเพราะอะไรพี่น้องอับดุลลอฮ์บินอุบัยเนี่ยกับพวกมุนาฟิกกับพวกมุนาฟิกแล้วก็คนที่ยังเป็นคนที่อิบาดะห์อัลซานอยู่ที่นครมะดีนะห์เนี่ยพอเวลารู้ข่าวจากชาวกุเรชเกิดความกลัวเพราะอะไรฮะเพราะพวกเขาไม่ใช่ไม่ใช่กองกำลังที่จะไปต่อกรอนกับชาวกุเรชได้กุเรชคือเผ่าใหญ่ ส่วนพวกเขาเนี่ยคืออาหรับที่ นครมะดีนะห์เนี่ยคือเผ่าเล็กๆพอเวลาโดนขู่มาเขาก็กลัวกลัวก็เลยรวมตัวในการคือจะแลกกับใครทำสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบียังมีจำนวนน้อยอยู่หรือจะทำสงครามกับชาวกุเรชที่มีจำนวนมากที่เตรียมจะยกกองทัพมาจัดการกับพวกเขา แล้วเขาก็รวมตัวกันเพื่อ พวกอุบัยบินกาบอุบัยเอ่อไม่ใช่อุบัยบินกาบนะอับดุลลอฮ์บินอุบัย เนี่ยพี่น้องต้องแยกนะอุบัยบินกาบเนี่ยคือหนึ่งในหนึ่งในซอฮาบะห์ที่มีความเก่งในเรื่องวิชากุรอานอับดุลลอฮ์บินกาบ คือมุนาฟิกมุนาฟิกคนนี้เนี่ยได้รวมตัวรวมตัวพรรคพวกของเขาในการทำสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรพี่น้องเขาเลือกในการทำสงครามกับคนที่มีจำนวนน้อยอยู่ พอเวลาเรื่องนี้ได้ข่าวนี้ได้ไปถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีได้บอกกับอุบัยบินกาบว่า ละกัดบะละกะวะอีดุกุเรชมินกุมุลมะบาละ ท่านนบีได้บอกว่า พวกกุเรชได้ขู่พวกเจ้าไว้เยอะใช่ไหม มากานัตตะกีดุกุมบิอักษรมิมมาตุรีดูนะอันตะกีดูบิอันฟุสกุม พวกกุเรชไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าการที่พวกเจ้าได้ได้วางแผนการจัดการตัวพวกเจ้าเอง ตุรีดูนะอันตุกาติลูอับนาอะกุมอิควานะกุม ท่านนบีถามพวก อุบัยบินกะบแล้วก็พวกคนของเขาเนี่ยว่าพวกเจ้าอยากจะทำสงครามกับ ลูกหลานพี่น้องของพวกเจ้าเองเหรอ เพราะอะไรพี่น้องเพราะคนที่รับอิสลามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่เป็นชาวอันซอรเผ่าเอาส์และคอซรัจเนี่ยก็คือเครือญาติของพวกเขาเองนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามีบางคนไม่ศรัทธา ถ้าเขาจะทำสงครามเนี่ยไม่ได้ทำสงครามกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเดียวแต่เป็นการทำสงครามกับ เครือญาติของเขาเองแล้วเขาก็รู้ว่าคนเหล่านี้เนี่ยที่ศรัทธาต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่มีทางที่จะทิ้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเวลาที่อุบัยบินกะบได้ยินสิ่งนี้อ่าไม่ใช่อุบัยบินกะบมาอับดุลอับดุลลอฮ์บินอุบัยได้ยินคำนี้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาก็แยกย้ายกันทันที พี่น้องดูดูความละเอียดอ่อนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะในการทำงานดะวะห์ พอเวลาที่รู้ว่า พวกอับดุลลอฮ์บินอุบัยได้วางแผนในการจัดการท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วจะทำสงครามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีรีบไปหาพวกเขา ในตอนที่เขากำลังรวมตัวกันแล้วก็บอกกับพวกเขาโดยการใช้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 แผนการในการบอกพวกเขาว่าพวกเจ้าจะทำสงครามกับลูกหลานตัวเองเหรอกับญาติพี่น้องตัวเองเหรอเพื่อเป็นการให้เขาได้คิดนะตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นฮิกมะห์ในการดะวะห์ ความละเอียดอ่อนในการดะวะห์ว่าไม่ใช่ว่าเราจะมาวางว่าไม่ว่าสิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันถูกเราก็ทำไปหมดเลยแต่ท่านนบีใช้แผนการท่านนบีใช้ฮิกมะห์ในการดะวะห์ใช้คำพูดให้พวกมุนาฟิกเนี่ย เขาได้แยกย้ายกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเวลาที่อับดุลลอฮ์บินอุบัยไม่ยอมทำตามในสิ่งที่พวกกุฟฟาร์กุเรชต้องการ สำหรับตอนนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ชุโก๊ร ดาณีสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม